สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาตุลราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งค่ะถึงสิบห้ากันยายน การทำนายในครั้งนี้นะคะ เป็นการทำนายรวมไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ แล้วก็วิธีการนะคะ ในการดูให้เกิดประโยชน์คือการที่ให้คุณนำเอาวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาที่คุณคิดว่าเหมาะกับคุณนะคะนำเอาไปปรับใช้อันไหนที่คุณคิดว่าไม่ใช่ไม่ตรงพิจารณาด้วยตัวเองแล้วนะคะ คิดว่าเอาไปใช้แล้วคงไม่เหมาะก็ไม่ต้องรับไป เอาไปแต่สิ่งที่คุณคิดว่าเหมาะกับคุณ ผลของไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ใครอยากจะดูดวงกับส้ม หรือต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้มนะคะ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม TikTok แล้วก็ Facebook ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าส้มจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ ในทุกสัปดาห์ วันนี้ก็มีนะคะ <laughs> ในช่วงหลังจากที่ลงคลิปเสร็จแล้วนะคะ ในวันนี้ก็มีนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มด้วยค่ะ โอเคนะคะ เริ่มจากคนมีคู่นะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่คบหรือคุยกันมานะคะ มากกว่าหกเดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่กรณีค่ะ มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่อยู่ด้วยกันและเป็นตัวจริงกันแล้วเนาะนะคะ เป็นคู่จริงก็ต้องบอกว่า มันก็มีแนวโน้มแหละนะคะ ที่มันจะมีเรื่องของความรักสามเศร้าเข้ามานะคะ ไพ่ขึ้นส้มก็ต้องบอกแหละค่ะ ตามความจริงนะคะ อันนี้นะคะแปดถ้วย แปดถ้วยคือ third party เห็นไหมคะ สามคนนะ แปดถ้วยในนี้แต่เป็น third party นะคะ และไพ่ใบแรกที่ขึ้นคือชาวธนู ลัคนาธนู ราศีธนู มันเป็นการที่เหมือนกับเรารู้สึกว่าเราไม่เข้ากัน การปรับตัวกันค่อนข้างยาก รู้สึกว่าลึกๆ เราเริ่มทัศนคติ มีทัศนคติบางอย่างที่ไม่ตรงกันละอ่า นะคะ เป็นอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเราเข้ากันได้ยากลำบาก หรือมันมีการปรับตัวน้อย แต่ก็ยังอยู่นะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ อาจจะเป็นสามคน อ่า นะคะ ในบางคู่นะ ส้มต้องบอกแบบนั้นนะคะ ในบางคู่ก็ยังยอมที่จะอยู่นะคะ หรือส้มต้องบอกว่าในบางคู่อาจจะมีอุปสรรค เป็นคนใกล้ชิด อาจจะเป็นเรื่องของบรรดาญาติๆหรือคนรอบตัวนะ คือมือที่สามเนี่ย ส้มต้องบอกว่า อ่ะ อาจจะเป็นอีกคนนึงในความสัมพันธ์ หรือเป็นคนใกล้ชิด เป็นคนรอบตัวนะคะ ที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ แต่ก็คือ ลึกๆรู้สึกแหละว่า อืม เรายังจะไปกันได้อยู่หรือเปล่า เป็นในเรื่องความคิด แต่ก็ยังพยายามนะคะ ที่จะไม่ให้มีปัญหาในการอยู่ร่วมกันนะ พยายามนะคะ เอ่ ในช่วงต้นปักษ์เนี่ยส้มมีความรู้สึกว่าคนที่เป็นคนกลางอะนะคนที่เป็นคนกลางนะคะ เขารักคุณนะชาวตุลนะคะขึ้นไพ่สิบดาบนะคะเนี่ย เขาอาจจะแสดงออกกับคุณน้อยหรือแอบไปแสดงออกกับคุณโดยที่เป็นในช่วงที่ไม่มีใครเห็นก็ได้เออนะคะเขาจะมีการแสดงออกนะคะในระยะเวลาที่คุณไม่ได้เห็นซึ่งส้มคิดว่าเขาเขารักคุณมากๆเลย นะคะแล้วก็พยายามทำงานทำเงินนะเออ คือในเรื่องของการทำงานทำเงินเนี่ย นะคะ มันมันเป็นเรื่องของการที่เขายังมีอารมณ์ยึดติดยังมีอารมณ์รักคุณและผูกพันค่อนข้างมากด้วยนะคะอันนี้ขึ้นไพ่อัศวินถือเหรียญหัวกลับนะคะในบางครั้งเขาก็ต้องไปทำงานทำเงินจนไม่มีเวลาให้คุณก็ได้จนคุณคิดมาก คิดมากในบางคนไม่มีเรื่องความรักสามเศร้าก็มีนะ คือไม่มีอะไรเลย นะคะแต่คุณคิดเยอะหรือคิดมากไปอันนี้ไพ่เดอะมูน นะคะ บางทีไพ่เดอะมูนเนี่ยส้มต้องบอกว่าตีเป็นสองประเด็นได้คือความรักซ้อนที่เกิดขึ้นจริงๆ อ่าอันนี้คือใครที่มีปัญหาอยู่แล้วนะ นะคะก็มันก็จะยังเป็นอย่างนั้นอยู่ นะคะแต่เขาก็พยายามที่จะบริหาร <laughs> คนกลางพยายามที่จะบริหารให้มีความสุขกัน ให้ทั่วโดยการที่หาเงินมากขึ้น ส้มเข้าใจว่ามันเติมในเรื่องของความรู้สึกไม่ได้เนาะแต่มันก็เติมในความรู้สึกของการรับผิดชอบได้อืมนะคะแล้วก็ เอ่อมันจะเกิดความรู้สึก ตัวของชาวตุลเองอะนะคะ รู้สึกไม่มั่นใจเพราะอะไร เราจะออกจากความสัมพันธ์นี้ดีหรือจะอยู่ดีมันเป็นความรู้สึกสองจิตสองใจ เขาดูแลเราดีนะเรื่องเงินน่ะ อ่าเขาดูแลเราดีนะแต่เขา ไม่ชัดเจนกับเราเขามีอีกคนนึงนะคะหรือว่าเขามีเราเป็นตัวจริงเนี่ยแหละ แต่เขาก็อยากจะมีอีกแล้วเขาแบบ แล้วเราจะเอายังไงดีในเมื่ออยู่กับเขาเราก็รู้สึกว่ามันดีมากๆนะในเรื่องเงินหรือการรับผิดชอบแต่ในเรื่องของความรู้สึกสิ เรารู้สึกสับสนน่ะความรู้สึกเรารู้สึกว่าเขาทำไม่ถูกจริงไหมอ่าเรารู้สึกว่าการที่เขาเอาความรักสามเศร้าเข้ามามันไม่ถูกความรู้สึกมันตีกันในใจนะเนี่ย ห้าถ้วย อ่าห้าถ้วยนะคะเนี่ย บางทีเรารู้สึกแบบ อยากทะเลาะเรารู้สึกเครียดเราไม่ชอบเลยที่เขาทำแบบนี้แต่เราก็ยังทนอยู่เพราะเรื่องของการรับผิดชอบและเรื่องเงินที่เขารับผิดชอบครอบครัวมันยังดีอยู่อะ เลือกไม่ได้เลยทำยังไงดีหมอส้มนะคะส้มเห็นว่าเขาพยายามที่จะจัดการเรื่องราวเหล่านี้หรือให้ต่างคนต่างอยู่แล้วเขาพยายามจะจัดการเรื่องเงินไม่ให้มีปัญหาในทุกๆฝั่ง สำหรับความสัมพันธ์ที่มีปัญหานะนะคะ เขาพยายามจัดการเรื่องเงินแล้วเขาพยายามบอกคุณว่าเขาก็รักคุณแหละถ้าคุณเป็นตัวจริงแล้วเป็นที่หนึ่งเขายังให้คุณอยู่ตรงนี้แต่เขาไม่อยากให้คุณวู่วาม นะเขาพยายามจะจัดการเรื่องของความรักสามเศร้าเขาพยายามอยู่ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะในเรื่องของอารมณ์ของคน นะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยในช่วงปลายปักษ์สุดๆเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์กันด้วยนะ เออนะคะเรื่องของอารมณ์ต้องระวังให้มากคือส้มต้องบอกว่าถ้าคุณว่า คุณคิดว่าจะยังอยู่ในความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าจะยังเป็นปัญหาเพราะว่าเขามีข้อดีอยู่ในบางเรื่องเราก็อาจจะต้องปล่อยวางอารมณ์ในบางเรื่องนะคะ อืม คือเหมือนคุณต้องตอบใจตัวเองและถอดหน้ากากกับตัวเองให้ได้ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่และคุณอาจจะต้องยอมบ้างในบางเรื่อง ถ้าคุณต้องการหมดทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ เออนะคะคุณต้องการให้เขาเลิกเจ้าชู้ด้วย คุณต้องการได้ทั้ง การรับผิดชอบด้วยเราไปเปลี่ยนใครไม่ได้ค่ะนอกจากเราเปลี่ยนตัวเองอืมต้องแบบนั้นเลยนะในบางคู่นะคะเป็นแค่เรื่องของการน้อยใจ เขาไปทำงานไม่มีเวลาให้เรา อืมนะคะ จะเลิกหรือจะอยู่ดีเขาดูแลเราไม่ถึงเลยไม่ถึงอารมณ์แต่เขาพยายามเงินที่เขาได้มาเขาให้เรา เขาเปย์เราเขาให้เรานะเนี่ยนะคะแต่กลายเป็นว่าเราเครียดเราเครียดแล้วเราอาจจะแบบใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่อยากให้ทำนะคะเพราะมันมีแนวโน้มในเมื่อมันมีแนวโน้มว่ามันจะเกิดขึ้นในเรื่องของอารมณ์นะ การน้อยใจกันอย่างเงี้ยนะ ส้มก็คืออยากให้คุณแบบใจเย็นๆเราสามารถทะลุไพ่หรือไม่ต้องทำตามไพ่ได้นะ นะคะอยากให้คุณใจเย็นมากกว่านี้เพื่อรักษาความสัมพันธ์กับคนที่ที่คุณคิดว่าคุณยังไม่สามารถออกจากเขาได้อะอืมนะคะไม่ใช่เดี๋ยวพอวู่วามแล้วมาเสียใจทีหลังอะวู่วามทำไปแล้วคุณเสียใจทีหลังอ้าว มันไม่คุ้มกันเลยอะนะสู้มีสติไว้ก่อนดีกว่านะคะมาดูผู้ที่มีอิทธิพลนะกับชาวตุลมีชาวธาตุใดราศีใดบ้างนะคะ The Universe นะคะ อันเนี้ยคือชาวธาตุดิน ชาววันเสาร์ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน เขารักคุณมากนะ เขารักคุณมากเลยส้มต้องบอกเลยว่า คนรักของชาวตุลบางคนน่ะเขารักคุณจนแบบ ให้หมด ทั้งใจ ยอม ทำงานหาเงินก็ให้หมดเป็นอารมณ์เนี้ยค่ะโดยเฉพาะถ้าเขาเป็นชาวธาตุดินนะ เหมือนกับทั้งชีวิตเนี้ย เขารักคุณมากกว่าที่คุณรักเขาอีกอะนะโอเคมันอาจจะมีอุปสรรคหรือมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นแต่ขอให้รู้ไว้นะ ว่าถ้าเป็นในเรื่องความรักล้วนๆน่ะ เขารักคุณยิ่งกว่าใครเลยอ่ะประมาณนี้นะคะ Knight of Crystal นะคะสำหรับไพ่ใบนี้คือชาวธาตุดินเหมือนกันนะเนี่ยนะคะชาวมังกรพฤษภกัน คือต้องบอกว่าเขายึดติดเขาผูกพันเขาไปไหนไม่ได้โอเคอาจจะเป็นในเรื่องของการยึดติดในเรื่องของการพึ่งพา นะคะแต่ในบางคนเขาผูกพันแล้วเขาดูแลคุณดีมากในเรื่องเงินด้วยคือเป็นสายเปย์ทำงานมีงานอะไรทำหมดได้เงินมากก็เปย์ให้คุณ นี่แหละค่ะนะคะคือเขาไม่คิดที่จะไปเลยไม่คิดที่จะไปแล้วไปรับและไม่คิดที่จะไป โอเค ถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีความ เอ่อ เรื่องของเรื่องเก่าๆ ความรักเดิมๆเก่าๆ ที่เขายังไม่สามารถเอาตัวออกมาได้ในบางคนนะคะ แต่ส้มเชื่อ เชื่อเลยว่าเขายังผูกพันกับคุณมากกว่าด้วย นะคะ คือถ้าจัดอันดับชาวตุลก็มาเป็นที่หนึ่งนะคะ อ่ะ อารมณ์นั้นนะคะ Serenity นะคะ สิ่งที่เขาพูดอะคุณเชื่อได้นะ อันเนี้ย นะคะ คือชาวกัน สิ่งที่เขาพูดอะคุณเชื่อได้ แต่มันมีบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกคุณ มันอาจจะมีบางสิ่งที่ไม่ได้มีผลกระทบในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่เขาไม่ได้บอกคุณ แต่ทุกเรื่องที่เขาพูดออกมา คือเขามั่นใจแล้วว่าเขาพูดความจริง คนนี้เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง และในช่วงนี้เขาต้องการความสงบ เขาไม่อยากมีปัญหากับคุณ ในเวลาที่คุณอารมณ์ร้อน เขาจะเป็นคนที่เงียบ ช่วงนี้ชาวกันจะเงียบเก่งนะ ช่วงนี้จะแบบ มีสตินะ เป็นอารมณ์ที่แบบว่านิ่งๆเงียบๆมากกว่า อ่ะ เป็นอารมณ์นั้นนะคะ มาต่อกันนะคะที่ เอ่อ ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นธาตุเนาะ ไม่ขึ้นธาตุคนของคุณนะคะ ก็มาดูรวมกันตรงนี้ได้ทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ ใดๆก็แล้วแต่อะนะ ผู้ที่มีอิทธิพลหรือเป็นคนที่ชาวตุลคิดถึงมากที่สุดอะ เขารักคุณมาก อะที่หนึ่งในใจบอกเลยชาวตุลคือที่หนึ่งในใจของเขานะคะ เพราะส้มเห็นว่าเขารักคุณมากอะเนี่ย ด้วยไพ่ The World หัวกลับมันเป็นอารมณ์ที่รักมากจนในบางทีก็ เผลอวู่วาม บางทีเขาอาจจะดื้อนะ เออ แต่เขารักคุณมาก นะคะ รักจนแบบถ้าเกิดเขาน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเครียดได้เลยอะนะคะ แต่ในช่วงนี้เขาพยายามที่จะแบบอยู่กับตัวเอง พยายามจะ ปล่อยวางให้ได้นะ ภายในปากนี้นะคะ คือเขาคิดว่าโอเคเขายังไม่สามารถออกจากชาวตุลได้ เขาผูกพันมาก และในชีวิตนี้อาจจะแบบ ขออยู่ในชีวิตชาวตุลตลอดไป อันนี้คือสิ่งที่เขาคิด นะคะ ในปากนี้คือ เขารู้สึกเขาไม่อยากมีปัญหา ถ้าเกิดมันมีเรื่องของอารมณ์หรืออะไรต่างๆนะคะ เขาจะเงียบ เขาจะไม่อยากมีปัญหานะคะ อาจจะแบบไปหางานทำหรืออยู่เงียบๆ แต่เวลาที่แบบเขาอารมณ์ดี เวลาที่เขาแบบเออทำใจได้แล้วนะนะคะ หรือว่าตัวชาวตุลเองอารมณ์เย็นขึ้น เขาจะแบบทุกอย่างอะที่เขาจะมอบให้อะเออเขาพยายามเก็บเงินทุกอย่างเพื่อที่จะมีความมั่นคงกับชาวตุลมากขึ้นต่อไปในอนาคต โอเคค่ะ ในบางคนอาจจะมีเรื่องของความรักเก่าๆอะไรบ้าง แต่เขาพยายามนะคะ ความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามา ส้มคิดว่าเขาพยายาม คิดอยู่ว่าจะทำยังไงถึงจะจัดการปัญหาความสัมพันธ์นี้ให้มันแบบ ไม่เกิดเป็นปัญหาเรื้อรังในอนาคตนะคะ นี่สิ่งที่เขาคิดนะ มาดูกันที่คนโสดนะคะ คนโสดชาวตุลนะ โสดสนิทมีใครเข้ามาไหมนะคะ คนที่ชอบคุณน่ะ ส้มอยากให้ระวัง หลายๆ หลายๆ ธาตุหลายๆราศีเลยนะ เพราะว่าในหลายๆคนนะคะ ยังตัดไม่ขาด จากคนรักเก่า นะคะ โดยเฉพาะ มันอาจจะเป็นอารมณ์แค่ความคิดถึงนะสำหรับชาวธาตุดินน่ะ นะคะ ชาวธาตุดินทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ ชาวมังกรพฤษภกัน ส้มว่าอาจจะเป็นแค่คิดถึง ความคิดถึง อ่า นะคะ ยังคิดถึงอยู่ ชาวตุลก็มีหน้าที่ที่เหมือนกับว่า เวลาเขามาจีบคุณอย่างนี้เนาะ เออ เขาอาจจะมองว่าคุณอะเหมือนคนเก่าๆเขาในบางเรื่องแหละนะคะ หรือยังคิดถึงคนเก่าอยู่ในบางช่วงนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีพฤติกรรมที่จะกลับไปหานะ มันจะเป็นอารมณ์นั้น แต่ถ้าเกิดเป็นธาตุอื่นอะ คนธาตุอื่นอะ ชาววันจันทร์ นะคะ ชาวมีนกรกฎพิจิกนะคะ แล้วก็ อืม เป็นชาว เนี่ย ชาวธาตุน้ำ แล้วก็ชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมเนี่ย กุมมิถุนตุล อืม นะคะ แบบนี้ต้องระวังเพราะขึ้นเป็นไพ่คู่แล้วขึ้นไพ่เดอะมูนด้วยนะคะ ระวังความสัมพันธ์ซ้อนนะคะ หรือว่าเขายังตัดไม่ขาดในเรื่องการกระทำแล้วก็เข้ามาในชีวิตเรา นะคะ คนโสดเนี่ยพอมีคนเข้ามาบางทีเราคุยไปแล้ว แล้วเราก็ไม่มั่นใจตลอดระยะเวลาของการคุยเลยนะนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เออ ไม่เอาแหละ เรารู้สึกว่าแบบ คือถ้าเกิดไม่ใช่นะ เราขอบายเลย เราไม่เอาดีกว่านะคะ บางคนก็เจอ เจอจริงๆอ่ะ เจอจังๆอ่ะ เออ ว่าเขาไม่ซื่อกับเรา ทั้งๆที่แค่เริ่มจีบกันนะ จะเป็นอารมณ์นี้เลย บางคนเจอจังๆในช่วงปลายปักเลยนะคะ ชาวธาตุดินที่เข้ามาเนี่ยเป็นอารมณ์ที่หลงรักคุณมากๆก็มี และเป็นอารมณ์ที่หลงรักคุณแต่ว่า คือมันเป็นสองแบบนะคะ ชาวธาตุดินที่เข้ามาเนี่ย บางคนเนี่ยเข้ามาเปย์คุณนะ ทำงานไม่ค่อยมีเวลา เข้ามาเปย์คุณ เข้ามาจีบคุณด้วย แต่ในบางคนเนี่ยเข้ามาเพื่อหวังเงินจากคุณก็มี คือรักคุณมากแต่เป็นการพึ่งพามากกว่า เหมือนเขามาพึ่งพาคุณมากกว่า เพราะฉะนั้น ให้คุณพิจารณาว่าคุณโอเคไหม <laughs> นะคะ แล้วก็คนโสดที่มีคนเก่า นะคะ โสดที่มีคนเก่าเนี่ยต้องบอกว่า บางทีคุณยังฝันถึงหรือรู้สึกได้นะคะว่าคนเก่าชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเนี่ยอาจจะยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ตัวคุณเองลึกๆนะคะ ยังมีอารมณ์ยึดติดกับคู่กรณีเดิมๆเก่าๆนะคะ ความสัมพันธ์เดิมความสัมพันธ์เก่าที่อาจจะเพิ่งมีปัญหากันไป นะคะ ถ้าปัญหามันเกิดขึ้นนานแล้วก็อาจจะแบบไม่เอาแล้วอะเออนะคะ แล้วถ้าเกิดมีใครกลับเข้ามาอีกนะคะ ต้องระวังที่ชาววันจันทร์หรือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อาจจะมีการกลับมาเมื่อเมื่อยามที่เขาลำบากเขาจะกลับมาขอพึ่งพาเราด้วย นะคะ และทำเหมือนกับว่าเขาไม่มีใครแต่จริงๆมีแล้วคุณอาจจะได้รู้หรือเจอจังๆในช่วงปลายปักษ์เลยนะคะ ว่าเขาแบบเออมีใครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ มีการกลับมานะคะ ในบางคนส้มก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ นอกนั้นถ้าจะมีการกลับมาอีกส่วนใหญ่เป็นชาวธาตุน้ำอ่ะนะชาวตุลนะคะ ส่วนใหญ่เป็นชาวธาตุน้ำแล้วก็แบบ โป๊ะอ่ะ คือ กลับมาแล้วเขาไม่ได้กลับมาตัวคนเดียวอะเขามีอีกความสัมพันธ์หนึ่งแต่ทำเหมือนกับว่ากลับมาแล้วจริงใจกับเราอะอันนี้ต้องระวังมากนะคะ คือแบบ โป๊ะทุกตรงอะประมาณนี้เลยนะคะ คือเจอแล้วจับได้อะไรประมาณนั้นน่ะเออหรือคุณเองก็รู้สึกได้เลย ในขณะที่เขากลับเข้ามานะ จะเป็นอารมณ์นั้น คนโสดที่มีคนคุยนะคะ ไม่ถึงหกเดือน โสดที่มีคนคุยไม่ถึงหกเดือน คบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนนะคะ ลึกๆตัวคุณเองอะรู้สึกว่าเข้ากันได้ลำบาก ชาวตุลบางคนคิดที่จะ มีคนคุยอีก ชาวตุลบางคนนะมีคนคุยแล้วนะ มีคนคุยอีก ซึ่งคนนั้นอาจจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าก็ได้นะคะ คือส้มต้องบอกว่า มันเหมือนเขาแสดงออกไม่เก่งอะคนที่คุยกับเราอะ และ บางทีเราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้า โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ส้มถึงได้บอกว่าเป็นฝั่งไหนก็ได้นะ ที่คุยคุยกันแล้วเราจะรู้สึกไม่มั่นใจ คือเซนส์ของชาวตุลดีมากๆนะคะ เพียงแต่ว่าบางทีคุณปิดเซนส์ตัวเองเราคิดว่าเราคิดมากเกินไปไหม คือถ้าเป็นคนที่แบบเพิ่งคุยกันส้มบอกเลยว่าเซนส์คุณไม่ผิด ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีอะไรเอ๊ะเอ๊ะแปลกๆ คุยกับเราได้แค่ตอนกลางคืน เรารู้สึกว่าเขามาเนี่ยก็มาพึ่งพาเราซะเป็นส่วนใหญ่ด้วย แล้วก็แบบคุยกันมันก็มีทัศนคติบางอย่างที่ไม่ตรงกันด้วย เวลาที่เราถามเขาว่ามีใครอยู่แล้วหรือเปล่า เขามักจะโมโหใส่เรา หรือแบบไม่เชื่อใจกันเหรอ อ่า มันมันมีอารมณ์ขึ้นแบบเนี้ย ให้จับสังเกตไว้ก่อนว่าอาจจะใช่ เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วนะคะ นี่คือวิธีการจับสังเกต เพราะว่ามันจะมีแหละ เหมือนกับเราถามเขา นะคะ แล้ว แล้วเขาไม่ยอมรับ แล้วเขาอาจจะอารมณ์เสียเพื่อกลบเกลื่อน ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ประมาณนั้นเลยนะคะ ชาว ชาวตุลนะ อืม ประมาณนี้นะคะ คือความรู้สึก passion ในความรักมันยังมีอยู่มากๆนะคะ แต่บางทีเรารู้สึกว่าเออคงไม่เป็นไรมั้ง แต่มันก็เอ๊ะอยู่ตลอดเวลานะคะ ในขณะที่คุยกัน มันจะเป็นอารมณ์นี้เลย สิ่งที่ต้องระวังนะคะ คือมันเป็นการทะเลาะกันแล้วบางทีอ่ะ เหมือนกับ ฝั่งที่ถามอ่ะ จะเป็นฝั่งที่โดน โดนอีกฝั่งหนึ่งโยนความผิดให้ว่า คุณขี้คิดมากเกินไปหรือเปล่านะคะ แต่อย่า อย่ามาโทษตัวเองนะคะ ส้มบอกเลยว่าถ้าคุณโดนโยนให้ตัวเองเป็นคนผิด คุณอย่าโทษตัวเองนะ เพราะคนถามไม่ผิด นะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะถาม นะ โดยเฉพาะเพิ่งคุยกันเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะถาม เพราะ คนที่เขาเป็นคนดีอ่ะ เขาก็จะตอบว่าไม่มีจริงๆ ตรวจสอบได้เลย เออ มาหาพ่อแม่หรือมาอะไร ตรวจสอบได้ทุกอย่าง เปิดเผย อ่า นะคะ คนที่ดีๆอ่ะ เขาจะให้เราตรวจสอบได้ และเขาจะไม่โมโห นะคะ แต่คนที่โมโหและโยนความผิดให้เราอ่ะ คนนั้นต้องมีชนะ ส้มบอกเลย มีชนะ วัวเป็นวัวสันหลังหวะ ถึงเป็นแบบนั้นนะคะอ่ะประมาณนี้นะวิธีสังเกตนะคะเออนะคะแต่ว่าคนที่เขาอาจจะแค่แบบคิดถึงคนเดิมๆเก่าๆนะแค่คิดถึงนะแต่คุยกับเราไปเรื่อยๆได้ก็อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะชาวมังกรพฤษภกันนะคะพอส้มเห็นว่าชาววันเสาร์หรือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเขาค่อนข้างรักคุณมากๆนะแบบหลงรักคุณเลยอะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะมาดูวิธีการวางตัวที่ดีนะคะในความสัมพันธ์นะวิธีการวางตัวที่ดีนะคะจากไพ่ Shadows Cap Tarot Six of Wands ส้มต้องบอกเลยว่าสำหรับคนมีคู่อะนะคะมันไม่ได้ง่ายหรอกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์มันไม่ง่ายค่ะไพ่ใบนี้บอกเลยว่าไม่ง่าย คุณต้องประคับประคองทั้งสภาพจิตใจซึ่งกันและกัน โอนอ่อนผ่อนตามปรับตัวเข้าหากันแล้วก็ต้องทำงานทำการเพื่อเอาเงิน นะคะมาช่วยเจือจุนกันด้วย นะคะทุกอย่างค่ะ นะคะทั้งสภาพจิตใจและเรื่องเงินทองช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่จะผ่านไปได้ง่ายๆนะคะโดยเฉพาะอุปสรรคในเรื่องการทำงานทำเงินจนไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือมีความรู้สึกห่างกันคุณต้องจับมือกันไปให้แน่นนะคะไม่มีชีวิตคู่ใดที่ไม่มีอุปสรรค อ่านะคะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของความรู้สึกน้อยอกน้อยใจมันก็จะเข้ามาเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ความใจสู้ การจับมือกันให้แน่นการไฟร่วมกันให้มากกว่าเดิมต้องหนักแน่นพูดง่ายๆนะคะไพ่ใบนี้มาบอกว่าคุณต้องหนักแน่นอ่านะคะหนักแน่นในอารมณ์ไม่ให้ความสัมพันธ์ใดเข้ามาแทรกหนักแน่นในความสัมพันธ์ที่จะแบบ มีความมั่นคงในความรักร่วมกันไปยาวๆนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดก็ต้องหนักแน่นเช่นเดียวกันค่ะนะคะอย่าปล่อย ถ้ารู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆสำหรับคนที่เราคุยสำหรับคนที่เข้ามาจีบอย่าปล่อยผ่านนะคะแบบ เออเราชิลๆสบายๆเราไม่ไปตรวจสอบหรอก เราอยากแบบเป็นคนเป็นคนที่ง่ายๆสบายๆคุณจะได้รู้สึกว่าเรามีเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนง่ายๆเป็นคนแบบชิลๆจะได้ไม่รู้สึกอึดอัด ได้ค่ะ นะคะในระยะที่คุยกันคุณทำแบบนั้นได้นะคะต่อหน้า แต่ข้างหลังอ่ะคุณสามารถสแกนเขาได้เงียบๆค่ะ นะคะคุณสามารถสแกนเขาได้ส้มแนะนำว่าคุณอย่าปล่อยทั้งหมด เวลาคุยคุยดีๆค่ะแต่คุณแอบสแกนให้เพื่อนคุณช่วยดูนะคะ แล้วก็อย่า ปล่อยวางอารมณ์ที่มันแบบ รู้สึกเอะอะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีอะไรชอบมาพากลต้องสืบเสาะหาข้อมูลค่ะ นะคะและอาจจะเป็นการแบบใช้ทริคเล็กน้อยในการถามเพื่อที่จะดูว่าโมโหหรือเปล่าเวลาที่ถามว่ามีใครโมโหไหม ถ้าบอกถ้าบอกว่าถ้าบอกว่าไม่มีใครจริงๆอ่านะคะตรวจสอบได้เลยจะมาตอนไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดอันนั้นนะคือโอเคแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรจริงๆแต่ขอไปบ้านได้ไหมไม่ได้บ้านสกปรกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันแปลกจริงปะอันนั้นนะขอให้เอะไว้เลย แล้วขอให้แบบถอยห่างออกมาอ่ะประมาณนี้นะคะ นี่คือวิธีการวางตัวนะคะ คือมันไม่ส้มเข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกความรักอะใครที่บอกว่าแบบเออความรักความสัมพันธ์ดีๆ มันจะเข้ามาหาเราเองนะคะส้มมีความรู้สึกว่าเราต้องสแกนด้วยค่ะ เพราะเราไม่สามารถเลือกได้ว่าจะให้มีแต่คนดีๆเข้ามาหาเราอะมันมีปะปนกันมาถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนดีก็ตาม เพราะฉะนั้นต้องต้องสแกนดีๆนะคะไพ่ Oracle นะคะ นางฟ้าแนะนำชาวตุลยังไงนะคะ Hidden Treasures นะคะ ส้มต้องบอกว่าสำหรับคนที่เป็นคู่กันอะคุณอะคือคนที่เป็นเหมือนคู่บุญ แล้วก็คู่ที่ส่งเสริมกันในเรื่องงานและเงินดีมาก อืมนะคะเอ่อสิ่งที่ส้มให้ระวังคือคนโสดมากกว่า บางทีมีคนที่แลดูเหมือนเอ่อมีเงินมีทองมาเปย์ให้คุณแลดูดี แต่ว่าเอ๊ะเขามีใครอยู่แล้วหรือเปล่าไพ่ให้สังเกตอะไรที่มันหลบซ่อนอยู่นะคะ ระหว่างทางที่คนที่เข้ามาแลดูเหมือนดีทุกอย่าง แต่มันน่าจะมีอะไรแอบซ่อนอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็คือเหมือนกับ เราอย่าไปโฟกัสในสิ่งที่เขาทำให้เราดีเกินไปจนเราลืม ที่จะมองลึกๆว่าเขามีอะไรแอบซ่อนอยู่หรือไม่ ซึ่งมันจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์ในอนาคตหรือเปล่า อันนี้คือส้มตั้งคำถามให้คุณสงสัยนะคะ เพื่อที่จะให้คุณอะไปมองให้รอบด้านสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะสำหรับคนโสดนะนะคะ แต่คือคนที่มาเป็นคู่กันแล้วคู่ชัดเจนอะคุณเสริมกันดีมากๆนะ ส้มเห็นว่าในช่วงนี้ชาวตุลน่ะนะคะ ใครที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะคะนะ คือช่วงนี้คุณเสริมกัน ดวงเสริมกันมาก โอเค ปัญหาอุปสรรคมันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณจับมือกันได้ คุณก็สามารถรักษาคนที่เอ่อเหมือนกับเป็นคู่ในเรื่องของคู่หุ้นส่วนหรือคู่ธุรกิจที่จะมาเสริมเรื่องเงินในชีวิตคุณได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะจะให้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์คนเราเนาะ มันก็คงเป็นไปไม่ได้ขนาดบางทีเราเองก็ยังมีดีมีเสียนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการความมั่นคงในความสัมพันธ์ที่มันเป็นเรื่องเงินทองนะคะ เออ การอยู่ด้วยกันแล้วเสริมกันในเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย ส้มว่าคุณเจอแล้วหลายๆคนนะคะ Rejuvenation ค่ะ คืออย่าเครียดนะ ชาร์จแบตเตอรี่ให้ตัวเองด้วย ไม่ว่าเราจะมีแฟนแล้วมีลูกมีอะไรก็ตาม อย่าหยุดสวย อย่าหยุดหล่อนะคะ เพราะว่าชาวตุลเนี่ยส่วนใหญ่นะคะคู่ชาวตุลหรือชาวตุลจะเลือกคู่ที่แบบสะอาดนะ จะเลือกคู่ที่สวยงามอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเผลอไปไม่ดูแลตัวเองนะคะ <laughs> เผลอไม่ดูแลตัวเองไม่สะอาดให้เขาเห็นเนี่ย บางทีมันก็มันก็สร้างความรู้สึกไม่ไม่น่าพิสมัย ไม่น่ามองได้ เพราะฉะนั้นต้องสวยตลอด ถึงเป็นโสดก็ต้องสวยตลอด ดูดีตลอดนะคะ เพื่อที่จะแบบอ่าถ้าเกิดมีคนดีๆเข้ามาเราจะได้พร้อมเสมอสำหรับทุกสถานการณ์นะคะ อย่าเครียดจนไม่มีเวลาดูแลตัวเอง แบบนั้นไม่เอา อย่าเครียดจนทำให้สุขภาพร่างกายแย่ แบบนั้นไม่เอานะคะ gratitude นะ อันนี้นะคะ คือความกตัญญูนะ ง่ายๆนะคะ ชีวิตคุณน่ะคือพ่อครึ่งหนึ่งแม่ครึ่งหนึ่ง การกตัญญูที่ดีที่สุดก็คือการที่คุณรักษาชีวิตและรักชีวิตตัวเอง ทำชีวิตให้มีคุณค่า ไม่ต้องไปกินน้ำใต้ศอกใคร ไม่ต้องไปเป็นสองรองใคร นี่คือการแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ที่ดีกับเรา นะคะ ที่ดีที่สุดและใช้เงินน้อยที่สุดแล้วทำให้พ่อแม่เราภูมิใจได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้ารักตัวเองเป็นนะคะ งานก็ดีเงินก็ดีความรักก็จะดีแน่นอนนะ ง่ายๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวตุลนะ ขอให้ชาวตุลทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ แล้วก็โชคดีในความรักทุกคน แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ